ร่วมงานครับของ FIFA Mobile ครับพี่
ดีเออ
มาเล่นเกมมาเล่นเกมแล้วก็มาเตะโชว์เล่นๆกับน้องโอบ แล้วก็คิวเท แล้วก็มีดัสกรทองเหลาณัฐพลพันลิตแล้วก็รีซอร์ครับ
คือเด็กผู้ชายทุกคนต้องเล่นเกมนี้
ตื่นเต้นไหมได้แบบ
ก็คือเด็กผู้ชายเขาว่าชอบเล่นเกมบอลอยู่แล้วพี่
กระเทยเล่นไหมคะ
เล่นได้นะ
เออ
เออ เพราะว่าคนเล่นเขาก็มีแบบว่านักบอลหล่อๆเยอะนะ
อ่า
มันสามารถเล่นแบบว่า connect กันได้
อ่า
ใช่ครับ
อย่างแบบวันนี้แบบเล่นนี่ตื่นเต้นกว่าเล่นอยู่บ้านไหมแบบมาเล่นโชว์สดๆอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นพี่เพราะว่าต้องเล่นจอใหญ่ครับ
เอ
แล้วก็ไอ้ที่ตื่นเต้นกว่าก็คือที่ไปทำไอ้
อ
challenge อะไรอะที่ต้องไปวิดพื้นอะแล้วแรงไม่มีไงแขนสั่นแล้วมันออกจอใหญ่อะอันนั้นอายคนนิดนึง
ไปทำอะไรมาแล้วไม่มีอะ
แต่มันสนุกกว่า
ฮะไม่ใช่มันต้องวิดพื้นแล้วมันต้องเอาบอลไว้ข้างหลังไง
อ๋อ โอเค
มันก็เลยเก่งๆไงแล้วไม่รู้ว่าออกจอใหญ่ก็เลย
อ่า
แต่มันสนุกกว่าไหมเพราะมีเพื่อน
อ่า
เออ
จอยกันเยอะด้วยอะไรเงี้ย
มันสนุกกว่าพี่ เพราะว่ามีน้องๆมาเล่นด้วยครับ แล้วก็น้องๆก็รู้จักกันไง
อ่า
ใช่ครับ
อาฝากไหมเกมกีฬาเผื่อใครสนใจอยากจะมา
มาฝากเลย ฟีฟ่า
เล่นเหมือนเราอะไร
ก็โหลดง่ายๆนะครับ ใครมีมือถือก็โหลดได้นะครับ FIFA Mobile นะครับ โหลดฟรีครับเล่นได้ครับ
เอ๊ะ
อ่ะหนูหนูโพสต์ถึงใครอ่ะที่บอกว่าจะแต่งอะไรไม่แต่งอ่ะ
ฮะ
เปิดตัว
เปิดตัวเออ
อ๋อไม่พี่อันนั้นเรื่องเพื่อน
เออ
ไม่เกี่ยวกับคนในวงการครับ
เอาเหรอ
ยังไงคะ
ใช่พี่เป็นเรื่องเพื่อนผม
ตอนนั้น feel มันยังไงคะ
อะไรนะฮะ
feel มันยังไงตอนนั้น
อ๋อเพื่อนเล่าให้ฟังเฉยๆพี่ แล้วก็โพสต์ไปแล้วก็พอผ่านไปสักห้าสิบวิแล้วคิดได้ว่า
อ่า
เอ้ยไม่เอาดีกว่า ลบ แต่ว่าเขาแคปไปพอดีไง
อ่า อ่า
ใช่พี่แค่เดือดแทนเพื่อนเฉยๆครับ
อ่า feed feedback feedback เป็นยัง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนนอกวงการนะไม่ใช่เพื่อนในวงการ
feedback เป็นยังไงบ้างนิกกี้ตอน
feedback คืออะไรอะพี่
feedback ตอนที่แบบว่าโพสต์ลงไปแล้ว
คนแบบว่าคนถามมาเยอะไหมหรืออะไร
อ๋อ มีคนถามเยอะครับ เพราะว่าเขาก็คิดว่าเป็นเรื่องของคนในวงการครับพี่ แต่ไม่ใช่ครับเพื่อนนอกวงการพี่ ใช่ใช่ใช่
เออ
นิกกี้เห็นไหมคนหลายคนเอาไปโยงกันอะว่าเป็นเหมือนของพี่เก
อ่ะครับพี่
หลายคนโยงว่ามีคนใหม่
อ๋อ ไม่เกี่ยวเลยพี่ เป็นของเพื่อนนอกวงการครับ ใช่พี่
แอบแอบแอบกลัวแอบนอยไหมที่หลายคนบอกว่า คิดว่าเราแบบเหมือนจะมีคนใหม่มีรักครั้งใหม่แล้วก็เลยโพสต์อะไรแบบ
อ๋อไม่ไม่
คล้ายๆแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ครับพี่
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ก็ยังรอก้อยเหมือนเดิมมาค่ะ
เป็นเพื่อนกันแล้วพี่
เอาเหรอ
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนครับพี่ คุยกันเหมือนเดิมเลยคุยเฉพาะเรื่องน้องหมา
อ๋อ
ก็ล่าสุดได้คุยก็คุยเรื่องฮวงจุ้ยบ้านเหมือนเขาไปดูฮวงจุ้ยบ้านมาแล้วเขาก็แค่แนะนำให้เราเปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้านเฉยๆไม่มีเลย
ไม่มีกุ๊กกิ๊กกันเลย
คิดคิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สภาพจิตใจตอนนี้คือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
แบบก้อยมัน
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วพี่อ๊อฟดีขึ้นเยอะแล้วพี่
ครับ
move on ไหมลูก move on ไหมแบบมีแฟนใหม่หรือยัง
ยังพี่ยังยังไม่อยากมีใครใหม่เลยพี่แจ๊กกะลีน
เออ
เพิ่งโสดสามเดือนเอง
พี่นิกกี้ครับ
เออ
ขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ก้อยโดนด่า เกี่ยวกับเรื่องที่ที่มีดราม่าที่หาว่าใช้
ใครด่าครับ อ๋อ
อ่า
หมาเป็นเครื่องต่อรองอะไรเงี้ย
อ๋อครับ อ๋ออัน อันอันนี้อย่า
กับเรื่องนี้
อย่าไปด่าน้องก้อยนะครับ เพราะว่าเราคุยกันแล้วพี่ เพราะว่าหมาเนี่ยเราเลี้ยงเหมือนลูกเลยพี่ เหมือนลูกเลย แล้วก็คุยกันแล้วว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอยู่บ้านผมสามสี่วัน อีกสามวันก็ให้พี่โต้งพี่คนขับรถไปส่งหาน้องก้อยครับ เพราะว่าน้องก้อยเขาดูแลหมาดีกว่า ผมดูอีกพี่
แล้วทำไมเราได้ถามน้องไหมว่าเห็นเพราะว่าน้องก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์แบบนั้น
ครับ
ว่าว่าใช้หมาเป็นเครื่องต่อรองในเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เพราะว่าหลายคนอาจจะแบบหวังดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ ก็จริง ๆ แล้วก็อย่าไปด่าน้องก้อยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนคุยกับน้องก้อยเองครับว่าหมาเนี่ยเหมือนลูกเราสองคนเนี่ย เราก็เลยอยากให้น้องก้อยเนี่ยช่วยดูแลหมาเพราะว่าน้องก้อยเขาดูแลหมาดีครับ
แล้วได้คุยกับก้อยหรือยังครับกับเรื่องนี้ที่เขาเรื่องข่าว
อะไรนะครับ ก็คุยกับก้อยครับ ก็ไปคุยกับก้อยเนี่ยก้อยก็บอกว่าเราก็ต้องช่วยกันดูแลหมานะช่วยกันดูแลลูกเพราะเปรียบเสมือนลูกครับพี่
แต่ก้อยดูค่อนข้างที่จะโกรธกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์มาก เพราะว่าเหมือนเขาไม่รู้เรื่องอะไรแล้วมาว่า
อ๋อครับ ผมก็เพิ่งเห็นตอนที่เขาลงคลิปใน YouTube อะครับ
เออที่พูดใน
ใช่ครับ
YouTube ตัวเอง
อ่าอ่าใช่ครับ ผมก็เพิ่งเพิ่งเห็นเหมือนกันครับ ใช่ใช่
ในนิกกี้ฝากบอกไปว่าเออเรื่องน้องหมาไม่เกี่ยวอะไรฝากบอก ไม่ต้องโยง
อ๋อเรื่องน้องหมาไม่ต้องโยงนะครับ ผมคุยกับน้องก้อยเองครับ ว่าสลับกันเลี้ยงครับ อาทิตย์หนึ่งสามวันกับสี่วันครับ
ก็ยังได้ช่วยกันเลี้ยงอยู่ไม่ได้มีปัญหาไม่ต้องไม่ได้เป็นอย่างที่หลาย
ใช่ครับ
ๆ คนเข้ามาคอมเมนต์
ก็ คุยกันแล้วพี่เราก็คงช่วยกันเลี้ยงหมา ยันน้องหมาไปอะ
เออ
ตอนนี้หมาก็สิบขวบแล้วอะพี่
แล้วตัวก้อยเองมีจะจัดการอะไรคนที่คอมเมนต์ไหมครับ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนเขาก็จะโดนคอมเมนต์
เอาเหรอครับ
เออมีถามว่าตัวก้อยเองเขามีจะจัดการอะไรกับคอมเมนต์ไหม
อ๋ออันอันนี้ผม
ที่เราคุยกันอะ
อ๋ออัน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 นี้ผมไม่ได้ไปไปคุยกับเขาเรื่องที่เออเขาโมโหเลยครับพี่ ยังยังยังไม่ได้คุยเรื่องที่เขาโมโหเลยครับพี่ ใช่ครับก็เพิ่งเพิ่งเห็นพร้อมกันในคลิปใน YouTube อะที่เขาออนมา เห็นพร้อมพี่ๆเลย
พูดถึงพูดถึงหมาแล้ว อาหารหมาแล้วบ้างแบบมีท้อไหมที่แบบว่าแจกมากกว่าขายอีก
อ๋ออันนั้นผมผมไม่ค่อยท้อพี่
เอาไป
ผมก็สบายสบายๆไง
เออ
ผมก็ทำมาก็ขายได้ก็ขายถ้าขายไม่ได้ผมก็แจก ถ้าบางทีก็มีแบบน้อง
เออ
FC เขาอัพหมาเป็นแบบหมาข้างถนนไม่มีข้าวกินผมก็ส่งให้ไปสบายสบายๆพี่ไม่ไม่ซีเรียสเลย
โอเคลูกเจริญเจริญนะลูกไปเถอะ
ได้
แบรนด์แบรนด์อะไรนะอาหารหมาเธออะ
ฝากอาหารหมาด้วยนะครับ แบรนด์พอดีน่านะครับ
เออ
สัมภาษณ์โอบดีกว่าโอบรออยู่
อ่าไม่ไม่ได้กินอย่าง
เออ